องค์การอนามัยโลกยืนยันไวรัสโควิด-19 แพร่เชื้อผ่านธนบัตรได้ องค์การอนามัยโลกเตือนว่าขณะนี้การแพร่ระบาดของไวรัสยังคงเพิ่มขึ้น หากเป็นไปได้ ผู้คนควรหยุดใช้ธนบัตรและใช้วิธีการชำระแบบไร้เงินสดแทน เพื่อลดความเสี่ยง เนื่องจากเชื้อโควิด-19 ฝังตัวอยู่ตามพื้นผิวสิ่งของทั่วไปได้หลายวัน โดยช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จีนและเกาหลีใต้ได้ทำการแยกธนบัตรที่ใช้แล้ว และใช้แสงอุลตราไวโอเลตที่มีอุณหภูมิสูง ทำการฆ่าเชื้อแล้วไว้ 14 วัน ก่อนที่จะนำไปหมุนเวียนในระบบอีกครั้ง สำหรับประเทศไทยก่อนหน้านี้ ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ออกมาให้คำแนะนำประชาชนว่า ควรล้างมือให้สะอาด ภายหลังการสัมผัสธนบัตรหรือสิ่งของต่างๆ ที่ใช้ร่วมกัน และไม่ควรพับธนบัตร เนื่องจากรอยพับเป็นการกรีดของธนบัตร จะเป็นจุดอับที่เกิดเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค ส่วนวิธีการใช้แอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดนั้น ก็ทำได้ ซึ่งธนบัตรจะไม่เกิดความเสียหาย รวมทั้งนำไปผึ่งแดดเพื่อฆ่าเชื้อได้เช่นกัน นอกจากนี้เมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2563 แบงก์ชาติได้ทำการเติมธนบัตรใบละ 500 บาท ที่มีสภาพใหม่ และยังไม่เคยผ่านการหมุนเวียนในระบบ ให้แก่ธนาคารพาณิชย์ เพื่อรองรับความต้องการของประชาชน และเพื่อลดความเสี่ยงการติดเชื้อไวรัส และเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลประชาชน สำหรับภาคเอกชนก็ตื่นตัวในเรื่องนี้เช่นกัน โดยธนาคารกสิกรไทยได้ออกมาประกาศการหยุดให้บริการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศอย่างไม่มีกำหนดแล้ว และยังสั่งให้พนักงานที่ปฏิบัติงานที่สำนักงานแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ทุกแห่งกักตัวเองเป็นเวลา 14 วัน ตามแนวทางปฏิบัติของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดอีกด้วย